สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้นะคะมาพบกันในสัปดาห์ที่ ยี่สิบเจ็ด หน่วยฤดูบ้านเรา ค่ะนะคะ มาดูคำสั่งกันนะคะคำสั่งบอกว่าให้นักเรียนโยงเส้นภาพที่สัมพันธ์กัน ค่ะ ให้นักเรียนสังเกตภาพด้านขวามือว่าสัมพันธ์กับภาพด้านซ้ายมือ ตรงกับข้อใด หลังจากนักเรียนสังเกต แล้วนะคะ ให้นักเรียนโยงเส้นภาพที่สัมพันธ์กัน โดยคุณครูจะมีตัวอย่างให้ดูนะคะว่าภาพแรกก็คือด้านซ้ายมือ เป็นรูปผู้หญิงควรใส่อะไรดีคะ หนึ่ง ถุงมือ สอง รองเท้า สาม เสื้อ สี่ หมวก ห้า กางเกง หก ผ้าพันคอ เอ๊ะ คุณครูคิดว่าเด็กเด็กผู้หญิงควรใส่อะไรดีนะบนหัว ต้องเป็นหมวกใช่ไหม เราก็โยงไปที่หมวกได้เลยค่ะ ต่อมานะคะคำสั่งให้นักเรียนระบายสีในวงกลมให้เหมือนภาพด้านซ้ายมือให้สวยงามค่ะ ให้นักเรียนระบายสี ภาพในช่องด้านขวามือให้เหมือนในช่องด้านซ้ายมือค่ะ เมื่อนักเรียนสังเกตแล้วนะคะ ก็ให้นักเรียนระบายสีตามตัวอย่างที่คุณครูได้ทำให้ดูเป็นตัวอย่างได้เลยค่ะ ต่อมานะคะคำสั่งสนทนาเกี่ยวกับฤดูฝน ให้นักเรียนระบายสีรูปภาพและนำเศษผ้ามาติดลงเม็ดฝน ตามจินตนาการได้เลยค่ะ ค่ะ ต่อมานะคะคำสั่งให้นักเรียนโยงเส้นจับคู่ภาพที่ตรงกับคำศัพท์ภาษาอังกฤษ โดยจะมีคำศัพท์มาให้ ห้า คำ หนึ่ง hand แปลว่ามือ สอง ear แปลว่าหู สาม mouth แปลว่าปาก สี่ eye แปลว่าตา ห้า foot แปลว่าเท้า ค่ะ หลังจากคุณครูได้บอกความหมายของคำศัพท์ภาษาอังกฤษด้านขวามือไปแล้วนะคะ ให้นักเรียนดูภาพด้านซ้ายมือว่าตรงกับความหมายของคำศัพท์ภาษาอังกฤษด้านขวามือของนักเรียน โดยให้โยงเส้นตามตัวอย่างที่คุณครูได้ทำให้ดูได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้นะคะ เรามาพบกันในสัปดาห์ที่ ยี่สิบแปด หน่วยภัยพิบัติ ค่ะ มาดูคำสั่งกันนะคะคำสั่งบอกว่า ให้ครูและนักเรียนสนทนาเกี่ยวกับอัคคีภัย แล้วให้นักเรียนระบายสีตามจินตนาการ ก่อนอื่นนะคะ เรามารู้จักคำว่าอัคคีภัยหมายถึงอะไรก่อนนะคะคำว่าอัคคีภัยหมายถึงภัยหรือเหตุการณ์อันตรายอันเกิดจากไฟที่ขาดการควบคุมดูแลทำให้เกิดการลุกลามไปตามบริเวณที่มีเชื้อเพลิง เกิดการลุกไหม้ต่อเนื่อง สภาวะของไฟจะรุนแรงมากขึ้น ถ้าการลุกไหม้ที่มีเชื้อเพลิงหนุนเนื่อง หรือมีไอของเชื้อเพลิงถูกขับออกมา มากความแรงก็จะมากยิ่งขึ้น สาเหตุของอัคคีภัยนะคะ มีสองลักษณะหนึ่งสาเหตุของอัคคีภัยอันเกิดจากความตั้งใจ เช่น การลอบวางเพลิงค่ะ สอง สาเหตุของอัคคีภัยอันเนื่องมาจากความประมาท ค่ะ แหล่งกำเนิดอัคคีภัยนะคะ หนึ่ง อุปกรณ์ไฟฟ้า สอง การสูบบุหรี่หรือการจุดไฟ สาม ความเสียดทานของอุป ของประกอบของเครื่องจักรเครื่องยนต์ สี่ เครื่องทำความร้อน ห้า วัตถุที่มีผิวผิวร้อนจัดเช่นเหล็กที่ถูกเผาท่อไอน้ำเป็นต้นค่ะ ค่ะ หลังจากคุณครูได้อธิบายความหมายของอัคคีภัยไปแล้วนะคะ ให้เด็กๆระบายสีภาพตามจินตนาการได้เลยค่ะ